อ่า
ไอ้เนี่ย3-4 คลิปเมื่อกี้ไอ้หลังๆอ่ะ
นี่รสอาหารร้านนี้คือรสเด็ดอะไรอ่ะ ที่เด็ดเนี่ยที่คนนิยมชอบอะ
ไม่บอกเขาดีๆ
แต่ดูเขายังไม่ถึงมองเขายังไม่ถึงเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับก็47
อืมค่ะ พี่นุ
ดูรูปสวยๆก็ไม่มีเยอะ
อ๋อ เขาเป็นคนร้านเสริมสวยเขาเลยต้องเป็นคนสวยใช่ไหมคะ
ครับผมในดูพ่อ
อายุเขาเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ไอ้47ฮะ
อืมแต่ทำไมเขาหน้าตาดีใช่ไหมคะ
สี่
อืม
มะโนดครับผม
นามสกุล
อุกยานฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
57ครับผม
ค่ะตรงนี้ที่เกิดเหตุนี้มันเลขที่เท่าไหร่คะ
658
หมู่
หมู่ 1ตำบลกอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะเหตุมันเกิดยังไงคะ
ครับผมเกิดเหตุเกิดประมาณสัก9:20 นาทีเนาะ ก็ได้ยินเสียงปืนปั้งผมก็เลย ออกมายืนดูเขา ผมเลยจอดอยู่แล้วก็เดินเข้าไปข้างใน แล้วเขาออกมาเพราะผมจะพยายามจะถ่ายทะเบียนเขาถ่ายไม่ได้ แล้วก็คือเขาถือปืนมา แล้วขับรถไป เลยนะแล้วผมก็วิ่งไปดูไปวิ่งกระจกพอดีผมก็เรียกกู้ภัยมาแล้วก็โทรหาตำรวจ แต่กู้ภัยมาปั๊บก็ไปตรวจสอบปั๊บว่า ชีพจรไม่มีแล้วก็ตายแล้วคือแล้วตำรวจก็มา หมดแล้วก็คือ นั่นแหละแล้วก็เรียกไอ้169มาแล้วก็ สถานีโรงพักที่บอกไผ่มาหมดเลย
พอทราบสาเหตุไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรคะ
น่าจะเป็นหึงหวงน่าจะเป็นเรื่องชู้สาวนะ
เขามีแฟนอยู่แล้วไหมคนนี้ก็
เขาไม่มีฮะผู้หญิงไม่มีแฟน
อ๋อเขาเป็นม่าย
แต่ว่าไอ้ผู้ชายเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามาติดพันกันแล้วก็เหมือนเรื่องเพราะว่าเลิกกันเพราะว่าพักหลังเนี่ยไม่เคยมาเลยปกติจะมาบ่อย
ค่ะ
คบกันมาสัก6-7 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ผู้ชายก็ทำงานอะไรคะพอทราบไหม
เขาค้าขายอยู่กระบอกหวานนะเป็นค้าขายเปิดร้าน
อยู่
ค้าขายอยู่กระบอกหวานทุ่งพญาจากเชียงเตา
อยู่ที่ไหนนะคะ อืม แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะคุยมีอะไรมาคุยให้เราฟังอะไรไหม
ไม่ฮะไม่ก็คืออันนี้ก็สนิทกันอ่ะผู้หญิงกันนะฮะก็ได้คุยมีอะไรก็เล่าแต่ว่า
อืม
มีผู้ชายมาที่ออกมากินมาอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อมีคนมาติดพันเยอะ
เฮ้ยคนเดียวเนี่ยฮะข้างหลังเนี่ยคนเดียว
อ๋อ
ข้างหลังเนี่ยฮะ
แต่แล้วเขามีคนมาติดพันอีกไหมเพิ่มจากนี้
ไม่มีฮะไอ้ที่ผมรู้นะไม่มีแต่ไม่รู้ว่าเขาไป
ไม่มีเนาะ ค่ะ อืม
ยังมีไหมเนี่ยผมไม่รู้
เขาเป็นคนสวยใช่ไหม
ครับผมก็หน้าตาดี
ค่ะ
มีเฟซก็ไม่แม่จำเรียงอ่ะเคยมีผมลบไปแล้ว
ค่ะแล้วเขาอยู่กับใครคะปกติ
อยู่กับลูกชายคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวคนหนึ่งไอ้หลานสาวคนหนึ่ง
โตหรือยังคะลูกชาย
ลูกชายประมาณ30นะฮะ
อืม แล้วลูก
ไอ้แล้วหลานประมาณสักกี่ขวบแม่10 ขวบแม่9 ขวบ ไอ้น้องหนู ประมาณ7-8 ขวบเอง
อ๋อแล้วลูกชายเขาทำงานอะไรคะ
ตอนนี้ไปทำงานอยู่อะไรกับญาติเขาที่อรัญฮะ
อ๋อแล้วตอนนี้เขาจะไปไว้ที่ไหนคะศพเนี่ย
จบอยู่ที่บางคูฮะ วัดบางคู
ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ย
โอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้ลูก
มี
ขอกันมาที่นี่
น้องมาหัวหน้าก็เรามา
เป็นคนเหรอครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อย
ที่ประชุมอะค่ะ
ก็ในที่ประชุมนะท่านผู้บังคับการได้เข้ามากำชับให้เร่งรัดออกหมายจับแล้วก็เร่งติดตามตัวผู้ต้องหาซึ่งตอนนี้เราก็ส่งทีมสืบสวนเข้าไปที่บ้านพักแล้วก็ไปตามจุดที่เราสงสัยอยู่ครับ
อืม
กำลังเร่งดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะอันนี้เขา
ตอนนี้ คนร้ายน่ะออกนอกพื้นที่ยังครับ
ก็เราคิดว่าน่าจะอยู่ยังอยู่นะ
อืม
ครับ
อันนี้เขาหึงหวงหรือว่ายังไงกันคะหรือว่า
ครับก็เบื้องต้นน่าจะเป็นเหตุเรื่องการหึงหวงเรื่องชู้สาวครับเบื้องต้นที่เราทราบ นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็เดี๋ยวขอ สอบสวนไปก่อนนะครับ
ค่ะเอา
ทั้งนี้ณตอนนี้เรารู้ตัวผู้กระทำผิดตามคลิปข่าวนะฮะที่คงจะเห็นกันแล้วนะครับเราพลูตัวบุคคลพิสูจน์ทราบตัวบุคคลได้แล้วได้ชื่อแล้ว ตอนนี้กำลัง ส่งกำลังออกไปติดตามจับกุมนะครับพร้อมกับพนักงานสอบสวนได้เร่งรัดออกหมายจับนะครับเพื่อทำงานคู่ขนานกันครับคาดว่าจะได้ตัว ในเร็วนี้ครับ
แล้วจะ ในการในผลคดียังไงคะ คือจะตั้งข้อหายังไงคะ
อ๋อก็ เหตุฆ่าผู้อื่นอยู่แล้วครับ
ตอนนี้ออกหมายจับแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้กำลังสอบสวนครับนะฮะ
คนร้ายเป็นใครยังไงมั้งคะ
เพราะว่า คนร้าย ก็คนตามที่คลิปข่าวนะฮะการระบุชื่อก็คงขอสงวนไว้ก่อนนะฮะ
มันเหตุเกิดจากอะไรนะคะ
เหตุจากเรื่องชู้สาวครับ
แล้วนอกจากนี้ท่านอยากจะต้องพูดอะไรอีกไหมคะ อยากจะฝากอะไรไหมคะ
อยากฝากให้พี่น้องประชาชนมีอะไรก็อยากให้ใจเย็น พูดจากันนะครับคุยกัน ปล่อยวางกันบ้างให้อภัยกันบ้าง นะครับ
อันนี้คือเขามาติดพันใช่ไหมคะหรือว่ายังไงคะหรือว่าเป็นแฟน
อยู่ระหว่างการสอบสวนครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นในสำนวนการสอบสวนขออนุญาตสงวนไว้นะครับ